ก้อนหินน่ะถึงจะหนักแค่ไหนถ้าเราไม่แบกมันก็ไม่หนัก คำพูดที่มันไม่ดีที่ออกจากปากของคนอื่นถ้าเราไม่เก็บมาใส่ใจมันก็ไม่ทุกข์ ชีวิตของเราไม่ได้อยู่ที่ลมปากของใคร แต่ชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยลมหายใจของเราเอง เพราะฉะนั้น อย่าแคร์คำคนอย่าสนคำใคร ยินดีกับสิ่งที่ได้ พอใจในสิ่งที่มีแค่เนี้ยก็สุขใจแล้ว